โยสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ผมบังเอียดโอ้โหแดดแจ้งมากนะครับทุกคนแดดแจ้งมากวันนี้บรรยากาศดีนะครับแล้วก็ ฝนกำลังจะมา เห็นไหมทุกคน พอฝนกำลังจะมาครับบังเอียดก็ทดลองว่าวตัวนี้เลยนะครับทุกคนทดลองว่าถ้าฝนตกมันจะเล่นได้อีกไหมนะครับแต่ว่าบังเอียดต้องปล่อยมันขึ้นไปก่อนเพราะว่าวันนี้ลมแรงมากแล้วก็แดดแรงมากแล้วก็ฝนก็กำลังจะมานะครับทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าบังเอียดก็ติดกล้องให้ดูนะครับ เคยติดแล้วแต่มันไม่ได้แต่ว่าเราจะพยายามอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิ่งว่าว ว่ามันจะโดนฝนก้อนนี้ไหมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย โอเคพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลย วิ่งว่าวหน้าบ้านเลยวันนี้ เพราะอารมณ์มันดีมากนะครับทุกคน เราก็ลองดูกันเลย ลมดีเกิน ก็ ตรงนี้เลยเหรอ มันจะขึ้นไหมล่ะ เฮ้ยตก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 ลงมาแล้วทุกคน ลงมาแล้วลงมาแล้วเนี่ยมึงเหยียดเพิ่มน้ำหนักหัวแล้วนะเพราะว่า เมื่อวานมันไอ้นู้นนะทุกคน เอาลงมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อวานมันเบาหัวไปนิดนึง ลงมาแล้วนะ ปล่อยเลยนะ อ่ะโอ้โอ้โหไม่ ไม่ ไม่ ไม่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  ไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันผิดพลาดทางนิดนิดหน่อย โอเค แล้วมันตบเกินนะเมื่อกี้ เดี๋ยว พี่ต้องตั้งไว้ตรงนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่ก็วิ่งเลย โอ้โหมันจะไม่โดนรถมาทุกคน เออ ออกก็ได้ ไป โอ้โอ้ทุกคน ไม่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  ไม่ ไม่ทุกคน ไม่ไม่ โอ้โหทำไมมันไม่เหมือน อี พี นู้นวะ โอเค ลงมาแล้วจริงๆนะทุกคนจริงๆเลย นั่นแหละขึ้นแล้ว นั่นแหละ เอา พอจะบนว่าวแล้วก็หยุด โอ้ลมเอ้ยลม โอ้โห ลมพี่เอ้ย ลมเฮ้ยลม พ่อพี่ขึ้นดีแล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง ใหม่นะลงมาแล้วนะ พร้อมนะ พร้อมขึ้น เออโอ้โห โอ้โห โอ้โหมันลำบากมากนะทุกคน ไม่มีคนปล่อยให้นี่คือแบบลำบากเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ นิดนึงนิดนึง ลำบากจริงนะ เราก็วางไว้ตรงนี้ รอดึงทีเดียวเลย เอาหนึ่งสองสาม โอ้โหโอ้ขึ้นหลังคาก่อนว่าพี่ก็โอ้ ลงมาแล้วทุกคน เร็วเร็ว พายุมาแล้วพายุมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วนะ เร็วนะเร็วนะ เอาเลย ขึ้นแล้ว โอเคนะทุกคนขึ้นแล้วนะ น่าจะโดนลมเลย โอ้ โอเคทุกคน โอ้โหลมแรงมากทุกคน โอเค โอ้ทุกคนเออ โอ้ยทุกคนโอ้ย โอ้ยทุกคน เออ โอเคทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว พี่ขอจับอันนี้ก่อน โอ้ โอเค โอเค โอเคโอเค ว่าวพี่ตก โอ้โห มือพี่ มือพี่จะขาดแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โหว่าวตกแหกไหม โอเคไม่เหลือ เรียบร้อย อือหือ ไม่เหลือนะครับ มือเกือบขาดนะครับทุกคนอืม เรียบร้อย ลมแรงมาก มือเกือบขาดนะครับทุกคน ลมแรงมากคือกระดาษกาวที่พี่ติดไว้หลุดเลยนะ เดี๋ยวพี่ต้องไปติดใหม่นะ ครับทุกคนดู ลมแรงมากทุกคน พายุมาแล้วนะทุกคนดูครับ ดูครับเดี๋ยวบังเอียดจะโบนว่าวนะครับชักว่าวกลางพายุนี้ให้ดูนะครับ ดูครับทุกคนลม ลมแรงจัดนะครับเดี๋ยวบังเอียดจะชักว่าวให้ดู ไม่รู้ว่ามันจะขาดไม่ขาดนะครับถ้าขาดเราก็ทำตัวใหม่นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าบอกเลยว่า อืออันตรายมากๆเพราะว่ามือ มือพี่เกือบจะขาดแล้วทุกคนดู โอเคเดี๋ยวเราไปชักกันเลยบังเอียดเราไปติดกาวใหม่แล้วมันแหกเมื่อกี้มันไม่ทันลมนะครับไป คือรอบนี้บังเอียดต้องเอาผ้ามาพันเลยนะครับ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะครับ มัน มันแข็งมาก คือมันแรงมากครับทุกคน ต้องใช้ผ้ามาพันนะครับ พี่กลัวว่ามือมันจะขาดนะทุกคน เพราะว่า ลมมันแรงมาก โอเคนะได้อยู่โอ้ โอ้โหมันลำบากจริงๆมันลำบากจัดๆ โอเคลงมา โอเค โอเคโอเคต้นไม้ ให้ตายเถอะพระเจ้า โอ้โห โอ้โห ให้ ให้ตายสิมันค้างแล้วทุกคน หลุดสิ หลุดลงมา หลุดลงมา โอเคนะครับทุกคน มันเกิดการค้างเกิดขึ้น โอเค มันเข้าไปติดตรงนั้นพอดีนะทุกคน เราก็จะดึงขึ้นมา โอเคลงแล้วอือหือ ไม่อยากจะเชื่อว่าถุงดำนี่มันชับมากทุกคน โอเคครับมันก็แหว่งนิดหน่อย โอเคตอนนี้รถยนต์มานะครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าวไม่มีหัวแต่ว่าตรงนี้มันแหว่งเราต้องไปติดก่อนดีกว่า เราอย่าหาทำเดี๋ยวมันแหกทุกคน